สวัสดีค่ะพี่น้อง หน้าหนาวนอร์เวย์ค่ะ งัวข่อยก็เข้ามาอยู่ในคอกกันหมดแล้วเด้อ ข้างนอกก็ติดลบค่ะ 7 องศา 8 องศา บางมื้อก็ฮอด 10 องศาพู้นเด้อทางนี้ โอ้ย หนาวแฮงค่ะ หนาวหนาว เบิ่งข่อยใส่เสื้อผ้าแหน่จักชั้นบุนั่นน่ะ เทิงหมวกอีโม่ง เทิงหมวกก็สองชั้นค่ะ นี่ก็ได้เครื่องมือเกาหลังมาให้ใหม่ ก็สิมานั่งอยู่ข้างหลังนาง เกาหลังให้นางจั่งซี้แหละค่ะ นางก็มักหลาย ตัวนี้ก็ชื่อนางคำแก้ว ตัวโปรดของข่อยเด้อนี่ นางก็อยู่นำข่อยมาหลายปีแล้วเนี่ย 6-7 ปีแล้วนี่ นางก็ท้องหกเจ็ดรุ่นแล้วแหละ นี่แหละ นางก็อยู่ในคอก โอ้ย ม่วนหลาย ก็อุ่นค่ะ อยู่ในคอกงัวอุ่นค่ะ นี่แหละค่ะ เลี้ยงงัวอยู่นอร์เวย์ ชีวิตเลี้ยงงัวค่ะ สู้ๆ ค่ะพี่น้องเอ้ย ข่อย